เลขคำนวณของลุงหมานเข้ามาแล้วยี่สิบงวด งวดนี้ปีใหม่ ลุงหมานสิให้เด็ดเด็ดๆตัวเดียวฟันตัวเดียวครับผม
ก็สวัสดีนะครับ คุณผู้ชม Khon Surin R ทีวีนะครับ วันนี้ผมเดินทางมาหาลุงหมานนะครับ ลุงหมาน คนฝันแม่นหรือว่าเลขสูตรคำนวณด้วยนะครับ วันนี้ลุงหมานจะฝันว่าอย่างไร แล้วก็จะให้เลขสูตรคำนวณเลขวิ่งอะไร เข้ามาแล้วทั้งหมด 20 งวดนะครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเราเข้ามาตามงวดที่ 21 กันกับลุงหมานไปไปหาลุงหมานกัน งวดที่ 21 ต้อนรับปีใหม่นะครับสำหรับเลขวิ่งไม่เคยพลาดนะครับคุณผู้ชม ไปติดตามคลิปนี้ให้จบนะครับ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สวัสดีครับลุงหมาน
สวัสดีครับลุงหมาน
ครับ
สวัสดี
ครับผม
สวัสดีครับผมแอดซี่สุภูสุคนครับและแอดมินครับผม
ครับผม ครับ
ก็มาเมื่อนี้สามสิบเอ็ด
อ่า
ครับ
สามสิบเอ็ด
ส่งท้ายปีเก่า
ครับ
ตอนรับมืออื่นปีใหม่
ปีใหม่ครับ
ครับผมก็ที่หมู่ก็มีวันหยุดเนี่ยเนาะคุณสุรินทร์อาแต่เฮา
ครับ แต่พวก บ่บ่มีมือหยุด
มือมือมีบูหยุด
บ่มีมือหยุด
หาตัวเลขให้กับ FC
อืม ครับเพราะว่ามันไก่จ่อหม้อ
ครับผม
ครับ
มือสิออกแล้วเนาะ
ครับ
นะครับ อืมก็เลขสูตรลุงหมาน เรื่องของเลขวิ่ง ลุงหมานการันตีดีเลย
การันตีได้เลย
ครับ เข้าสู่งวด
เข้าสู่งวด
แต่ว่าจับคู่ให้
จับคู่ให้มือนั้นก็คือว่าจับให้สามเก้า
สามเก้า
แม่นสามเก้า
ครับ
อ๋อ
ชุดเดียวออกสามหกสามหกหกสามสามหก
อืมกลับหัวกลับหางเลขเก้า
กลับหัวกลับหาง
ครับผม
แต่ว่าลุงมันก็ว่าหลุดแหละ แต่ว่าเลขวิ่งมันบ่หลุด
อ่า
เลขวิ่งนี่เขามาจากงวดอ่ะลุงหมา
เขามายี่สิบงวดนะ
ยี่สิบงวดติด
อืมยี่สิบเอ็ดงวดนี้
งวดนี้งวด
งวดนี้สิฮอดในงวดที่ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
งวดยี่สิบเอ็ดงวดติด
แมน
ฉะนั้นที่มา
ใครอยากเอาไปจับเอาเองก็ได้เนาะ
ครับเรื่องของเลขวิ่งของลุงหมานเนี่ยถ้าผู้ใดเบิ่งแล้วนะครับ ลุงหมานอาจสิจับคู่ให้บ่ท่านใดตรงปานใดเนาะ
ครับผม
ท่านสามารถที่จะเอ่อเอาไปจับคู่กับเลขที่ท่านมีจะสั่นเนาะ
แมน
อืมนะครับ ก็มันมันมันเรื่องของตัวเลขนี่ มันบ่มีไผฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผม
ครับ อืม มาในงวดวันที่ปีหน้านี่ วันที่สอง
ครับผมปีหน้าวันที่สองสองมกรา
ครับ ครับ
อืมสองมกรา
หาปีนี้ไปซื้ออีกปีหน้า
ครับ
หาเลยเป็นปีเลยเด้คนสุรินทร์
ครับ หาขามปีเลย
อืมหาขามปีเอ่อได้เอ่อผมมานี่ลุงหมานเนี่ยปล่อยไปแล้วเด้เนาะ
ครับผมปล่อยแล้ว
อืม
คลิปแรก
คลิปแรกปล่อยไปแล้ว
ครับคลิปแล้ว
ตัว
คลิปแล้ว
ตัวเลขนี่คือ ที่ปล่อยไปก่อนหน้านั้นกับผมมามือนี้นี่ ตัวเลขที่ยังอยู่คือเก่าบ่
ยังอยู่คือเก่า
ยังอยู่คือเก่า
ครับบ่เคยเปลี่ยนแปลง ฟันตัวใดคือฟันตัวนั้น
อืม อ๋
อื
คือเลขสูตรลุงหมานนี่สิบ่บ่มีเปลี่ยน
บ่มีเปลี่ยน
อืม แต่ว่าเว้นแต่ว่าลุงหมานสิมีความฝันมาประกอบ
แม่น
อืม
แต่ว่ามามามื้อนี้ความฝันจะไปประกอบใส่กับตัวเลขที่คำนวณนำ
ไม่แสดงว่าผมกับ Khon Surince นี่โชคดีเติบตัวจ้ะ
ครับผม
ครับได้ความฝันพร้อม
อืม ได้ความฝัน
ให้ความฝันพร้อม
ครับ
เอ่อเพราะว่าเคยเคยเว้ากับลุงหมานว่าถ้าเลขสูตรให้ไปแล้ว มามือหลังมาฝันเกี่ยวนี่สิแม่นว่าซั่น
ครับผม
อืมฝันนานเลยฝันนานหรือยังครับ
ฝันได้สามมื้อ
โอ
สามมื้อแต่ก่อนแอดมินสิมา
้
ครับ
ครับ
อืม
สดๆร้อนๆคือกันตัวนี้
สดๆร้อนๆเลย
แม่นอืม
ครับ
อ่า อยากฟังความฝันก่อน
ครับ
ก่อนที่เอาเลขสูตรนี่เนาะ
ครับ
เออ ว่าความฝันนี่
ว่ามันสิตรงกันบ่
เออ มันสิไปตรงกับเลขสูตรเพิ่นบ่
บ่แม่น
อืมหรือหรือจะเอาจังไดคุณสุรินทร์
เอาความฝันก่อนครับ
เอาความฝัน
เอาความฝันก่อนเอาว่าความฝันสู่ FC ฟังเนี่ยครับผม
ครับผม FC ฟังกันเด้อ
ครับ
จักสิแม่นหรือบ่แม่นตัวนี้ก็ความฝัน
ความเชื่อส่วนบุคคลเด้อ
ส่วนเป็นเรื่องบุตรของของบุคคลนะ
อืมอืม
ครับ
ฝันว่า
ครับ
ฝันว่าเห็นแม่เนี่ยแม่แล้วเราตายไปยี่สิบปีแล้ว
อื
เราตายตายดนแล้ว
ม ครับ
อืมแล้วลุงฝันงวดนี้ฝันสั้นๆฝันบ่ยาว
อ่า
อืมความฝันเอาแบบว่าเล่ามาความเอาเนื้อเนื้อเลย
อ่า
คราวนี้ว่าแม่น่ะเพิ่นมาแต่โคก มาแต่นานะ
อ่าอ่าอ่า
อืมคราวนี้เพิ่นค้อนคุค้อนคุค้อนคุมาถือถือเสียมนำอะ
อ่า
เพิ่นเมื่อยแล้วเมื่อยแล้วคือบ่เว้าว่าเอาข้าวมาให้กินแหน่เราบ่เว้า
ครับ
เราเว้าเอาเงิน ไปซื้อเกลือให้กูแหน่
อืม
ความฝัน
ครับ
ตัวนี้ก็ขอโทษขออภัยที่ว่ากูเด้อ
ครับ
ขอโทษ
อ่าเว้า
เออความความฝัน
เว้าตามตามที่เราฝัน
เออความที่ความฝัน
อืม อืม เพราะว่าแม่เพิ่นสิเว้ากับลูกว่ากูมึง
เออกูมึง
อืมอืม
เอาซื้อมาเกลือให้เอาให้ยี่สิบบาท
ครับ
ให้ยี่สิบบาท ไปซื้อเกลือมาให้ในยี่สิบบาท
อืม
เยก็แม่คือเจ้าสิกินเกลือ เป็นหยังบ่กินข้าว
อืม
บ่กูสิกินเกลือ
อ่า
เพิ่นเว้าแบบนี้กูสิกินเกลือมึงไปซื้อมาให้กู
อืม
คราวนี้พอไปซื้อให้เขาแล้ว
อืม
ก็หูเมื่อ ความฝันสั้นๆมุหูเมื่อแล้วก็จับใจความมาโอ้ความฝันนี่ฝันได้จั่งซี้มันสิออกสองศูนย์บ่
อืม
อืมคราวนี้พอตื่นขึ้นมา ความฝันจั่งซั้นแล้วแล้วก็ตีว่าผีก็เป็นสี่
อ๋อ
ครับ
ให้เงินนำยี่สิบบาท
อ่า
อืม
อืม แล้วก็ลุงก็ว่า แบบนั้นก็สี่สองศูนย์แบบนั้นก็เลขสองศูนย์ศูแบบเลขศูนย์มันก็ติดมาเลขตัวประกบนำ
อืม
ครับ
อืม
เลขสี่ก็มีว่าเด่นให้สี่
อืม
อืม
แล้วมีแค่นี้เนี่ย
ครับ
อืม
ก็เลยตีเอาง่ายๆ
ตีเอาง่ายๆเลย
ตามที่ฝันก็คือเห็นแม่
เห็นแม่
แม่นี่ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ก็ตีเป็นสี่
แมน
อืมก็คือสองสองศูนย์เนี่ยคือแม่ให้เงินยี่สิบบาท
แมน
ไปซื้อเกลือ
ไปซื้อเกลือ
เออเอาง่ายๆสิเลย
เอาง่ายๆเลย
เออสี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
โอ้
สีผีก็เป็นสี่เลย
อ่า
ความฝัน
เป็นความฝัน
ครับ อืมอันนี้ อันนี้จำความฝันไว้สี่สองศูนย์อืมที่นี่
แมน คราวนี้ก็เลขปล่อยว่าลุงเลขปล่อยเอกว่าเลขตัวเด่นมาสี่ฟันให้สี่ศูนย์
อ่ะ
คือมันเลขมาตีมาเลขให้ความฝันมาความฝันว่าสองศูนย์
อืม
แล้วก็ออกสี่สองสี่สองศูนย์ศูนย์สองสี่ศูนย์ก็ได้จังซี่
ครับ
อืมเริ่มเริ่มมันตรงกับคำนวณเลข
อืม อ๋
อืม
อืม
อ
ที่ว่าปล่อยออกคลิปแรก
ครับ
ครับ
อืม เอาคลิปแรก คนสุรินทร์นี่ลงไปแล้ว
ครับ
ลงไปแล้ว
อ่า ว่าสิมาตามโค้งสุดท้าย
แต่แต่แต่คลิปนี้เราได้ความฝันพร้อม
อ่า
ตอนนี้ในความฝันพร้อม
ครับ
อืมอืม
อืม
ส่วนผมนี่บ่ท่านได้ลงคลิปของลุงหมานนะ
ครับ
อืม
อ่ากะสิมาตาม อ่างวดวันที่สองมกราเนี่ยลุงหมานเลขสูตร มีตัวไหนแน่นอ
เลข เลขสูตรบน
บน
ครับ ฟันซี
บนนี่ฟันสี่
ตัวเดียว
ฟันสี่ตัวเดียว
ครับผม
โอ้ ถ้าถ้าฟันสองนี่ลังเทือนี่อาจสิมานำกัน
ครับ
อันนี้ฟันให้แบบคือสิมั่นใจครับ
สี่ตัวเดียว
อ่าฟันสี่ตัวเดียวอื
สี่ตัวเดียว
ครับ
ม
จับคู่
จับผู้ให้
หนึ่งสี่ศูนย์
หนึ่งสี่ศูนย์เลขสามตัว
ครับ เลขสามตัว
โอ
แล้วก็เจ็ดสี่ศูนย์
้ หนึ่งสี่ศูนย์เจ็ดสี่ศูนย์
ครับ
อืม เกือบเข้าความฝัน
เพื่อขอความฝันอะ
ความฝันได้สี่สองศูนย์
อืม
อืมไอ
จับจับสองตัวก็สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
สี่หนึ่ง
สี่หนึ่ง
สี่เก้า
สี่เก้า
ครับ
สามหาง
สามหาง
อืมไอ้นี่ไอ้นี่ฟันบนอย่างเดียว
ฟันบน
อืมบนเป็นบนเนาะ
ครับบนเป็นบน
อืม
ล่าง
ล่าง
ฟันสอง
ฟันสอง
สองแปด
สองแปด
ครับ
เม็ดเดียวนี่นะ
เม็ดเดียว
โอ้
เม็ดเดียว
นะครับท่านผู้ชมเนาะอ่าอันนี้เป็นเลขสูตรของลุงหมาน
ครับ
เลขบ่หลายโตวบนนี่คืออ่าเลขสามโตวอยู่สองหาง แล้วก็เลขสามอ่าสองโตวนี่สามหาง อืม แต่ว่าเลขวิ่งของลุงหมานนี่คือสี่บน บนวิ่งสี่ตัวเดียว
สี่บน ครับ ตัวเดียว
อืม อ่าจับคู่ให้สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าอาจสิบ่ถือใจท่านผู้ชม หรือว่า FC อ่าของลุงหมาน
ครับ
อืม อาจสิเอาเลขสี่ตัวนี้สิไปจับสี่สองสี่หกสี่หยังกันเรื่องของของท่านมักเนาะ
ก็แล้วแต่ FC แมนแล้วแต่มัก
อืม คิดว่าถ้าคิดว่าลุงหมานนี่จับคู่นี่ มันบ่หนาแมนตัวนี้เนาะ
แมน
อืมเอาโซ่ให้อ่า FC เพิ่นเบิ่งแน่ตัวเลขครับ
ลุงหมานให้วิ่งสี่บน
วิ่ง
ครับ
สี่บน
อ๋อนี่เอายกขึ้นอีกนิดนึงนี่ครับ
อืมสี่บน อืม
นี่เด้อแคปหน้าจอไว้นะครับ
อ่าแคบดึงเอา
อ่า
อ่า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 
เลขลุงหมานที่ออกคลิปแต่คลิปแรกอะบ่เคยเปลี่ยนแปลงแต่เน้นคือเก่าคือ
ครับ
40 คือเก่า
สี่ศูนย์คือเก่าแต่งวดนี้มาได้เลขความฝันของลุงห
อืม
อ่าเลขความฝัน
มานเนาะ
อ่า
เพิ่มเติม
มันตรงกันเลยเนี่ย
มันตรงแล้ว
อ่าแมน
ตรงแล้วเลขลุงความฝันคือ
สิ สิเอาสองสี่ศูนย์
ครับ
มันจะใกล้เคียงกับเลขอ่าสูตรเพิ่นอยู่ได้เนาะ
ใกล้เคียง
ครับ
แมน
อืม แต่ว่าสามอ่าเลขสองตัวบนนี่สี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่เก้าลุงหมานมักตัวใดเป็นพิเศษบ่
40 ครับ
มักสี่ศูนย์
คือเก่ายืนคำเดียวว่ามัก 40 แน่แห้ง
เพราะว่ามันมาตรงกับเลขฝันนำ
อืม
แมนครับ
อื
ครับ
อืม
ม คิดว่าสี่งวดนี้น่าจะมาบน
มาบน
อืม
น่าจะมาบน
ส่วนล่างนี่คือสิบ่ต้องให้เน้นมั้ง
ครับ
ครับ
เออ
แต่แต่ว่าท่านผู้ชมอาจสองแปดอ่าลุงหมานจับโคให้สองแปดนี่บ่น่าจะมา อาจสิเอาสองไปจับตัวอื่นก็ได้
แมนครับผม
อืม อาจสิไปจับใส่สองศูนย์กับของลุงที่ฝันก็ได้เนาะ
แมน
เออ อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาตามเลขสูตร
ครับ
เอ่อลุงหมานนะครับเรื่องเลขวิ่งนี่
ครับ
การันตีได้ว่ายี่สิบงวด
ครับบ่มีพลาดงวดนี้งวดที่ยี่สิบเอ็ด
อืมบ่พลาด อ่างวดนี้ถ้าเข้าก็
งวดนี้ที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
งวดที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ
ครับผม
นะครับ ครับมีหยังฝาก FC นะครับคุณลุง
ครับผม ครับ
ปีใหม่นี่เนาะ
ก่อนอื่นก็ลุงหมานปีใหม่นี้แล้วขอให้
ครับ
FC ที่ติดตามลุงหมาน
ครับ
ขอให้เจริญรุ่งเรือง
ครับ
อยู่ดีมีแห้ง
ครับ
ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มี
ครับ ครับ
ขอให้เจริญเจริญรุ่งเรือง
ครับ
ยิ่งยิ่งขึ้นไปสาธุ
สาธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุครับ
ครับผม ในเอ่อนามของช่อง YouTube สองช่องเนาะ Khon Surinte กับบ่าวที่
ครับครับ ครับ
ครับผม
ขอบคุณลุงหมานที่แบ่งปันเลขสูตรและก็เลขฝัน
ครับ
ขอให้ลุงหมานสุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อครับผม
ครับ
ครับผมสาธุ
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณครับ
สาธุ
ครับลุงหมาน
ผม
ขอบคุณครับผ
ครับผม
ม แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ